ก็ต้องบอกว่าหากเราย้อนกลับไปในอดีตนะครับ เส้นแบ่งระหว่างพ่อค้ากับโจรสลัดเนี่ยบางครั้งมันก็บางมากๆ จนแทบจะมองไม่เห็นนะครับ ย้อนกลับไปเมื่อหลายร้อยปีก่อน เรือสำเภาเนี่ยไม่ได้บรรทุกแค่สินค้านะครับ แต่บรรทุกปืนใหญ่เพื่อใช้เปิดทางสู่ความมั่งคั่ง ซึ่งเราเรียกยุคนั้นว่ายุคแห่งการทูตเรือปืน หรือ Gunboat Diplomacy หลายคนอาจจะคิดว่าโลกยุคนั้นเนี่ยมันจบไปแล้วนะครับ แต่ความจริงก็คือมันกำลังจะกลับมาในรูปแบบที่แนบเนียนกว่า และก็ทรงพลังยิ่งกว่าเดิม เมื่อมหาอำนาจโลกตอนนี้เนี่ยเริ่มใช้บริษัทเป็นอาวุธ และใช้เศรษฐกิจเป็นสนามรบ วันนี้จะมาชวนคุยบทความหนึ่งนะครับจาก The Economist พูดถึงเรื่องนี้ได้น่าสนใจนะครับ เรื่องราวของ Gunboat Capitalism หรือทุนนิยมเรือปืน ที่อาจจะทำให้โลกทั้งใบเนี่ยต้องจ่ายในราคาที่แพงมากๆ เรื่องราวเรื่องนี้มีความน่าสนใจอย่างไรนะครับ ไปรับฟังกันได้เลยครับผม
Welcome to Geek Talk. Talk more than a geek.
สวัสดีครับผมดลธราดลจากดล Blog นะครับและนี่คือการ Geek Talk วันนี้จะมาพูดถึงเรื่องราวนอกเหนือจากวงการเทคโนโลยีธุรกิจกันบ้างนะครับ เป็นบทความหนึ่งจากเว็บไซต์ The Economist นะครับ เปิดหัวได้อย่างน่าสนใจนะครับคำศัพท์ใหม่ที่เรียกว่า Gunboat Capitalism นะครับ เมื่อก่อนเนี่ยเคยสงสัยกันไหมครับว่าเส้นแบ่งระหว่างพ่อค้ากับนักรบมันอยู่ตรงไหน ถ้าเราย้อนกลับไปมองประวัติศาสตร์โลกในช่วงหลายร้อยปีก่อน เส้นแบ่งที่ว่านี้เนี่ยมันแทบจะไม่มีอยู่จริงนะครับ ให้ลองจินตนาการภาพเรือสำเภาขนาดใหญ่ที่ล่องฝ่าคลื่นมหาสมุทรด้านใต้ท้องเรือเนี่ยมันไม่ได้บรรทุกแค่เครื่องเทศผ้าไหมหรือใบชา แต่มันเต็มไปด้วยกระบอกปืนใหญ่ดินปืนและทหารรับจ้าง ที่พร้อมจะลั่นไกใส่ใครก็ตามที่เข้ามาขวางทาง ในยุคนั้นบริษัทข้ามชาติไม่ได้ทำหน้าที่แค่ค้าขายนะครับ แต่พวกเขาทำตัวเปรียบเสมือนรัฐรัฐหนึ่งเลยทีเดียว ตัวอย่างที่ชัดเจนที่สุดคงหนีไม่พ้น East India Company ของอังกฤษหรือบริษัท VOC ของเนเธอร์แลนด์ บริษัทเหล่านี้เนี่ยไม่ได้แค่ได้รับการสนับสนุนเงินทุนจากรัฐบาล แต่พวกเขายังได้รับอำนาจในการบัญชาการกองทัพ เจรจาทางการทูต หรือแม้กระทั่งประกาศสงคราม เพื่อแลกกับทรัพยากรล้ำค่าจากซีกโลกตะวันออก กลับไปสู่มาตุภูมิของพวกเขานะครับ โมเดลธุรกิจแบบนี้นะครับคือรากฐานของสิ่งที่เรียกว่าทุนนิยมในยุคแรกเริ่มที่อำนาจรัฐและอำนาจเงินแยกกันไม่ออก ขยับเวลามาใกล้ตัวอีกหน่อยนะครับในช่วงการปฏิวัติอุตสาหกรรม เราเห็นบริษัทอย่างครุปในเยอรมนีหรือมิตซูบิชิในญี่ปุ่น ที่เติบโตขึ้นมาจากการเป็นแขนขาให้กับรัฐบาลในการสร้างชาติ รัฐบาลช่วยหาเหมืองแร่ หาตลาดในต่างประเทศ ส่วนบริษัทก็ผลิตเหล็กผลิตอาวุธตอบแทนกลับไป แม้แต่อเมริกาเองในยุคหนึ่งก็ได้ใช้กองทัพเรือและการแทรกแซงทางการเมือง เพื่อกลุยทางให้บริษัทน้ำมันยักษ์ใหญ่ของตัวเองเข้าไปสูบเอาทรัพยากรจากต่างแดน แต่แล้วโลกมันก็เปลี่ยนไปนะครับ เมื่อเข้าสู่ช่วงทศวรรษที่ 1980 จนถึงต้นปี 2000 เราเข้าสู่ยุคที่เรียกว่ายุคทองของโลกาภิวัตน์ รัฐบาลของประเทศมหาอำนาจเนี่ยเริ่มถอยฉากออกมา ปล่อยให้บริษัทเอกชนกางปีกบินไปทั่วโลกได้อย่างอิสระ ทุนวิ่งไปหาที่ที่ต้นทุนต่ำที่สุด แรงงานถูกที่สุด และตลาดใหญ่ที่สุด โดยไม่มีใครมาคอยชี้นิ้วสั่ง เราเคยเชื่อกันนะครับว่ายุคที่รัฐเอาปืนมาขู่ให้ทำธุรกิจ หรือที่เรียกกันว่า gunboat diplomacy การทูตเรือปืนเนี่ยมันได้จบสิ้นลงไปแล้วนะครับกลายเป็นเพียงบทหนึ่งในหนังสือประวัติศาสตร์เท่านั้น แต่ความจริงในวันนี้เนี่ยมันอาจจะไม่เป็นอย่างที่เราคิดนะครับ เพราะ gunboat capitalism หรือทุนนิยมเรือปืนกำลังหวนกลับมาอีกครั้ง และครั้งนี้เนี่ยมันอาจจะทำให้โลกทั้งใบจนลงนะครับ ตัดภาพกลับมาที่การประชุมดาวอสที่ประเทศสวิตเซอร์แลนด์ซึ่งเป็นเวทีรวมตัวของผู้บริหารระดับโลก ในขณะที่เหล่า CEO กำลังจิบไวน์และพูดคุยเรื่องผลกำไร หัวข้อสนทนาหลักที่ทำให้พวกเขากุมขมับไม่ใช่เรื่องเศรษฐกิจถดถอยหรือเทคโนโลยี AI นะครับ แต่มันคือการที่รัฐบาลกลับเข้ามายุ่มย่ามกับธุรกิจของพวกเขาแบบที่ไม่เคยเป็นมาก่อนในรอบหลายสิบปี ภาพของสงครามที่ปะทะขึ้นในยุโรป และการผงาดขึ้นมาของจีนในฐานะมหาอำนาจที่ท้าทายตะวันตกทำให้นักการเมืองเนี่ยเริ่มหยิบปากกาขึ้นมาวาดแผนที่โลกธุรกิจใหม่ พวกเขาเริ่มขีดเส้นแดงนะครับว่าบริษัทข้ามชาติจะไปค้าขายที่ไหนได้ และที่ไหนห้ามเข้า และคนที่สำคัญที่สุดในเรื่องนี้คงหนีไม่พ้นโดนัลด์ ทรัมป์นั่นเองนะครับ เพราะในมุมมองของทรัมป์เขาไม่ได้มองบริษัทเอกชนเป็นแค่หน่วยงานหาเงินเข้ากระเป๋าผู้ถือหุ้น แต่เขามองบริษัทเหล่านี้เนี่ยเป็นเครื่องมือในการขยายอำนาจรัฐ ให้ลองนึกภาพตามนะครับว่าสมมติเราเป็นเจ้าของบริษัทน้ำมันยักษ์ใหญ่ แล้ววันดีคืนดี ประธานาธิบดีก็มาบอกเรานะครับว่า คุณต้องกลับไปลงทุนที่คารากัสในเวเนซุเอลาเดี๋ยวนี้ไม่งั้นจะโดนดี หรือถ้าเป็นบริษัทขายอาวุธ รัฐบาลก็สั่งห้ามซื้อหุ้นคืนเพื่อปันผล แต่ให้เอาเงินไปขยายโรงงานแทน หนักกว่านั้นในเคสของบริษัทเทคโนโลยีที่ขายชิปประมวลผลล้ำสมัยให้กับจีน รัฐบาลโดนัลด์ ทรัมป์ก็อาจจะบอกว่าขายได้นะ แต่ส่วนแบ่งรายได้ต้องส่งมาเข้ากระเป๋ารัฐบาลของเราด้วย โอ้โห นี่คือการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่มากๆนะครับ จากเดิมที่บริษัทข้ามชาติของตะวันตก ซึ่งมียอดขายรวมกันมหาศาลถึง 23 ล้านล้านดอลลาร์ และสร้างกำไรกว่า 2.4 ล้านล้านดอลลาร์ เคยมีอิสระในการตัดสินใจว่าจะผลิตที่ไหนขายให้ใคร เพื่อให้ได้กำไรสูงสุดและประสิทธิภาพสูงสุด แต่วันนี้เนี่ยอิสระเหล่านี้มันกำลังหายไปแล้ว ข้อมูลที่น่าตกใจก็คือในปี 2016 บริษัทข้ามชาติของอเมริกา ใช้เงินลงทุนภายในประเทศตัวเองเพียงแค่ 44% เท่านั้น ส่วนที่เหลือเนี่ยกระจายไปทั่วโลก แต่มาวันนี้เนี่ยตัวเลขนั้นพุ่งขึ้นไปถึง 69% มันแปลว่าอะไรครับ แปลว่าเงินทุนกำลังถูกบีบให้ไหลกลับบ้าน ยอดขายในต่างประเทศเริ่มลดลง โดยเฉพาะในอุตสาหกรรมที่รัฐบาลมองว่าเป็นยุทธศาสตร์ อย่างเช่นการผลิตซอฟต์แวร์ อุตสาหกรรมยา และการผลิตรถยนต์ เจมี่สันเกรียผู้แทนการค้าของโดนัลด์ ทรัมป์ถึงก็ออกมาพูดเลยนะครับว่ายุคทองของโลกาภิวัตน์มันจบไปแล้ว และมันจะไม่กลับมาอีก ตอนนี้อนาคตของโลกเราคือโลกที่รัฐเข้ามาแทรกแซงในทุกมิติ ไม่ต่างจากสมัยล่าอาณานิคมเลยนะครับ เพียงแต่เปลี่ยนจากเรือปืนมาเป็นกำแพงภาษีการคว่ำบาตรและกฎหมายด้านความมั่นคง คำถามคือทำไมทรัมป์ต้องทำแบบนี้นะครับคำตอบมันไม่ได้ซับซ้อนนะครับแรงจูงใจของเขาก็คือความมั่งคั่งและอำนาจการที่เขาพยายามเข้าไปยุ่งในเวเนซุเอลาหรือพยายามจะเป็นคนกลางเจรจาสงบศึกรัสเซียยูเครนไม่ใช่เพราะเขาเป็นนักบุญนะครับแต่เพราะเขาเห็นผลประโยชน์ทางธุรกิจที่รออยู่ซึ่งแน่นอนนะครับไทยกับเขมรก็คล้ายคลึงกันรัฐบาลของโดนัลด์ ทรัมป์เนี่ยถึงขั้นเข้าไปถือหุ้นในบริษัทเหมืองแร่และบริษัทผลิตชิปที่กำลังย่ำแย่โดยอ้างเหตุผลเรื่องความมั่นคงแห่งชาติปัญหาก็คือยิ่งอเมริกาทำแบบนี้ยิ่งอเมริกาปกป้องธุรกิจของตัวเองและกีดกันคนอื่นมากเท่าไหร่มันก็ยิ่งเป็นเหตุผลให้ประเทศอื่นๆทั่วโลกไม่ว่าจะเป็นจีนยุโรปหรือแม้แต่ประเทศกำลังพัฒนาต้องลุกขึ้นมาทำแบบเดียวกัน ซึ่งนั่นก็จะเป็นจุดเริ่มต้นของความหายนะทางเศรษฐกิจนั่นเองคำถามสำคัญก็คือโลกใบใหม่ภายใต้ระบอบทุนนิยมเรือปืนนี้เนี่ยหน้าตามันจะเป็นยังไงนะครับคำตอบสั้นๆก็คือแพงขึ้นและห่วยลงครับทำไมถึงเป็นแบบนั้นให้ลองจินตนาการดูนะครับบริษัทข้ามชาติคือกลไกขนาดใหญ่ที่เชื่อมโลกเข้าไว้ด้วยกันพวกเขาสร้างโครงสร้างพื้นฐานในการขนส่งสินค้าและข้อมูลที่มีความซับซ้อนเพื่อให้ต้นทุนสินค้าถูกที่สุดถ้าซื้อผ้าผลิตที่เวียดนามแล้วคุ้มค่ากว่าก็ไปผลิตที่นั่นถ้าชิปผลิตที่ไต้หวันแล้วดีกว่าก็ไปตั้งไต้หวัน ระบบนี้เนี่ยทำให้ผู้ถือหุ้นรวยขึ้นและที่สำคัญก็คือทำให้สินค้าถึงมือผู้บริโภคอย่างเราๆในราคาที่มันจับต้องได้นะครับแต่เมื่อไหร่ก็ตามที่บริษัทถูกบังคับให้เลือกที่ตั้งโรงงานหรือเลือกคู่ค้าโดยใช้แผนที่ทหารแทนแผนที่เศรษฐกิจความมีประสิทธิภาพเหล่านี้เนี่ยมันก็จะหายไปทันทีนะครับเมื่อต้องย้ายฐานการผลิตจากที่ที่ต้นทุนต่ำกลับมาสู่ประเทศแม่ที่มีค่าแรงสูงหรือต้องซื้อวัตถุดิบจากพันธมิตรที่มีราคาแพงกว่าผลลัพธ์สุดท้ายก็คือต้นทุนการผลิตที่พุ่งสูงขึ้นนั่นเอง และสุดท้ายใครที่ต้องแบกรับต้นทุนนั้นนะครับก็คือพวกเราทุกคนนั่นเองราคาสินค้าจะแพงขึ้นเงินเฟ้อจะมาเยือนและความมั่งคั่งโดยรวมของโลกจะลดลงนะครับซึ่งตอนนี้ก็เริ่มมีหลักฐานยืนยันแล้วนะครับว่าข้อมูลจากปี 2023 และปี 2024 เนี่ยชี้ให้เห็นว่าบริษัทข้ามชาติเริ่มทำกำไรได้น้อยลงเมื่อเทียบกับคู่แข่งที่เน้นทำตลาดแค่ในประเทศ ผลตอบแทนการลงทุนของบริษัทยักษ์ใหญ่เหล่านี้เนี่ยกำลังถดถอยลงอย่างเห็นได้ชัด หลายคนอาจจะแย้งนะครับว่ายอมจ่ายแพงหน่อยแต่แลกกับความปลอดภัยของชาติมันก็คุ้มค่าไม่ใช่หรือ ก็ต้องบอกว่าในโลกที่ระบอบอำนาจนิยมกำลังก้าวร้าวการที่รัฐจะสั่งแบนไม่ให้ส่งออกชิป AI ไปให้คู่แข่งเพื่อป้องกันไม่ให้พวกเขาเอาไปพัฒนาอาวุธมาสู้ฟังดูเป็นเหตุผลที่ยอมรับได้นะครับ แต่เคล็ดลับมันอยู่ที่ความฉลาดในการแทรกแซงครับสิ่งที่น่ากังวลก็คือวิธีการของโดนัลด์ ทรัมป์และรัฐบาลชุดนี้ดูเหมือนจะหลงทางอยู่พวกเขาไปโฟกัสผิดจุดพวกเขายังคิดว่าอำนาจทางธุรกิจมาจากการครอบครองทรัพยากรธรรมชาติอย่างน้ำมันหรือแร่ธาตุเหมือนสมัย100 กว่าปีก่อนนะครับแต่ในความเป็นจริงเนี่ยอำนาจในโลกยุคใหม่มาจากนวัตกรรมและสิ่งที่เรียกว่า intangible capital หรือทุนที่จับต้องไม่ได้เช่นลิขสิทธิ์ทางปัญญาแบรนด์หรือซอฟต์แวร์สิ่งเหล่านี้ต่างหากนะครับที่ทำให้ประเทศเป็นผู้นำและทำให้สินค้าของประเทศนั้นเป็นที่ต้องการของคนทั่วโลกแต่นโยบายของโดนัลด์ ทรัมป์เนี่ยต่อต้านวิทยาศาสตร์และกีดกันผู้อพยพหัวกะทิมันกำลังทำลายบ่อเกิดของนวัตกรรมเหล่านี้ซะเอง ยิ่งไปกว่านั้นนะครับการแทรกแซงของรัฐเนี่ยยังเต็มไปด้วยความสับสนและความไม่แน่นอนนโยบายขายชิปให้จีนเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาได้ทุกวันขึ้นอยู่กับว่าใครจะเป็นคนเดินเข้าไปกระซิบข้างหูประธานาธิบดีในวันนั้นเมื่อกฎกติกามันไม่นิ่งสิ่งที่ตามมาก็คือการวิ่งเต้นหรือการล็อบบี้บริษัทต่างๆเนี่ยแทนที่จะเอาสมองไปคิดค้นสินค้าใหม่ๆกลับต้องเอาเงินและเวลาไปทุ่มกับการล็อบบี้นักการเมืองเพื่อให้ได้สิทธิพิเศษหรือเพื่อให้ตัวเองรอดพ้นจากกฎระเบียบ สิ่งนี้ในทางเศรษฐศาสตร์เรียกว่า rent หรือค่าเช่าทางเศรษฐกิจนะครับซึ่งหมายถึงกำไรที่ได้มาจากการบิดเบือนกลไกตลาดไม่ได้เกิดจากการสร้างคุณค่า value ที่มันแท้จริง และเมื่อไหร่ที่เศรษฐกิจขับเคลื่อนด้วยการวิ่งเต้นเมื่อนั้นเนี่ยความเจริญจะหยุดชะงักทันที สุดท้ายแล้วนะครับบทเรียนจากประวัติศาสตร์มันก็สอนเราเสมอนะครับว่ารัฐบาลเนี่ยมักจะสร้างความบิดเบือนและตลาดที่บิดเบือนเนี่ยก็จะทำให้พลเมืองยากจนลงและมีความคิดสร้างสรรค์น้อยลงแนวคิดทุนนิยมเรือปืน Gunboat Capitalism อาจจะมีเสน่ห์ดึงดูดใจเพราะมันขายฝันนะครับว่าจะได้ทั้งความมั่งคั่งและความมั่นคงมาแบบพร้อมๆกันแต่ในความเป็นจริงเนี่ยโลกเราอาจจะไม่ได้ทั้งสองอย่างเลยนะครับ เราอาจจะได้เห็นเรือปืนแล่นกันเต็มมหาสมุทรแต่บนโต๊ะอาหารของเราเนี่ยกลับมีเนยและขนมปังน้อยลงให้เรากินโลกกำลังเดินหน้าเข้าสู่ยุคที่การค้าขายต้องพกปืนอีกครั้งและราคาที่ต้องจ่ายเนี่ยอาจจะไม่ใช่แค่ตัวเงินนะครับแต่เป็นความเจริญรุ่งเรืองของมนุษยชาติที่ต้องถอยหลังกลับไปอีกครั้งนั่นเองครับผม สำหรับเรื่องราวของ Gunboat Capitalism ใน EP นี้ผมก็ต้องขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับสำหรับพอดแคสต์ใน EP นี้ก็ต้องขอขอบคุณข้อมูลจากเว็บไซต์ The Economist สำหรับเพื่อนๆที่สนใจเรื่องราวทางธุรกิจเทคโนโลยีและวิทยาศาสตร์ใหม่ๆที่มีความน่าสนใจก็สามารถติดตามมาได้นะครับทางช่อง Geek Forever Podcast ตอนนี้ก็มีอยู่ในแพลตฟอร์มหลักๆทั้ง Podbean Apple Podcast Google Podcast Spotify YouTube แล้วก็จะมีการอัปโหลดลงแพลตฟอร์ม Blockdit ในทุกๆตอนอยู่แล้วด้วยนะครับถ้ายังไงก็ฝากกด Follow ฝากกด Subscribe กันด้วยนะครับแล้วก็ยังมีช่องทางหนึ่งในส่วนของ Line แอดที่ @tharadol @tharadhol สามารถแอดเข้ามาพูดคุยกันได้นะครับผมก็จะส่งสาระดีๆพอดแคสต์ดีๆให้ท่านเป็นประจำอยู่แล้วด้วยนะครับถ้าอย่างไงก็ฝากติดตามทางช่องทางต่างๆกันด้วยนะครับสำหรับใน EP นี้เนี่ยผมต้องขอลากันไปก่อนนะครับเจอกันใหม่ใน EP หน้านะครับผมสวัสดีครับ